อยากได้เงินล้านในปี 2024 ไหมถ้าคุณอยากได้ทำตามครู 3 เรื่องนี้ค่ะ วันนี้ถ้าหากว่าคุณต้องการมีเงินล้านในปี 2024 คุณจำเป็นต้องลงมือทำตั้งแต่วันนี้ไม่ต้องรอในมกราปี 2024 นะคะ ข้อที่ 1 เลยค่ะ อย่ายึดติดกับความล้มเหลวหรือความสำเร็จที่ผ่านมา วันนี้ถ้าหากว่าคุณตั้งเป้าเมื่อปี 2023 ว่าต้องการมีเงินล้านในเดือนธันวา 2023 แต่มันยังไม่ถึงคุณไม่ต้องไปยึดติดมันเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณทำมาแล้วโอ๊ยมันไม่ประสบความสำเร็จฉันคงไม่เก่งฉันคงไม่ได้ฉันคงไม่รวยฉันคงไม่มีทางมีเงินล้านหรอกเพราะอะไรรู้ไหมคะสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วมันดีเสมอ เมื่อมันไม่ถึงคุณจำเป็นต้องทำปัจจุบันดังนั้นจงปล่อยวางสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วแล้วมาดูเป้าหมายของเราดีกว่าว่าเราต้องการเงินล้านใช่ไหมแล้วมันมีอะไรล่ะที่มันทำให้เราไปไม่ถึงจุดจุดนั้นข้อที่2ค่ะคนส่วนใหญ่ที่ไม่ถึงเงินล้านเพราะคุณมัวแต่หาเงินหาเงินหาเงินเล็กๆน้อยๆคุณมองเห็นเงินระยะสั้นมากกว่าเงินระยะยาวนั่นหมายความว่าคุณมัวแต่หาเงินแต่คุณไม่หาช่องทางการไหลของเงินค่ะเงินล้านมันไม่ได้มาก้อนเดียวแต่คุณต้องสร้างเส้นทางเพื่อให้เงินจำนวนทุกจำนวนไหลมาหาคุณนั่นหมายความว่าคุณต้องมองเห็นช่องทางการเงินค่ะ ออนไลน์คือช่องทางการเงินของคุณแต่คุณจะทำยังไงอะคะให้เงินไหลเข้ามาหาคุณตลอดเวลาไม่ใช่มาวันเว้นวันข้อที่3สำคัญมากเลยค่ะคือเวลาที่คุณกำลังลงมือทำอยู่ตอนนี้กับสิ่งที่คุณต้องการอย่างเช่นคุณแบ่งออกมานะคะแบ่งกระดาษออกมาเป็น2ส่วนส่วนด้านขวาคือเงินที่คุณต้องการสมมติว่าคุณอยากจะมีเงินล้านในปี 2024 วันไหนวันที่เท่าไหร่มีเงินล้านมีรถมีบ้านมีการท่องเที่ยวแล้วด้านซ้ายคุณลองใส่กิจวัตรประจำวันเวลาแต่ละวันของคุณลงไปค่ะว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่อย่างเช่นวันนี้เวลาว่างคุณดูซีรีส์เวลาว่างคุณไถฟีดเล่นแล้วมา แมทกันว่าวันเวลาที่คุณทำกับสิ่งที่คุณต้องการมันไปเส้นทางเดียวกันหรือเปล่าถ้าไม่ไปเส้นทางเดียวกันคุณไปดูคนที่มีเงินล้านว่าแต่ละวันเขาทำอะไรแล้วคุณก็ฆ่าทิ้งในสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์แล้วเอางานที่ต้องมีประโยชน์งานที่จะทำแล้วเกิดประโยชน์ของคุณไปใส่แทนนี่แหละค่ะคือสิ่งที่คุณจะต้องทำในวันนี้ ถ้าหากว่าใครรู้แล้วว่าฉันพลาดข้อไหนคอมเมนต์ใต้คลิปค่ะแล้วถ้าใครอยากจะสร้างเงินล้านได้จริงๆครูมีคอร์สออนไลน์ Online Millionaire 2024 ค่ะวันนี้ให้ Early Bird อยู่ที่ 4,900 บาทจากเต็ม 19,900 บาท ถ้าใครต้องการเงินล้านแล้วแน่นอนปี 2024 ไปค่ะ @ครูซัมเมอร์